ความเชื่อโบราณกับวันทั้งเจ็ด วันดี วันไม่ดี วันไหนรุ่งเรือง วันไหนดวงตก ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆในหัวข้อ เปิดตำรา ความเชื่อกับวันทั้งเจ็ด วันไหนทำอะไรดี ไม่ดีบ้าง เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากทุกๆท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ วันไหนทำอะไรดี ไม่ดีบ้าง มาดูกันว่า ความเชื่อกับวันทั้งเจ็ดของคนไทยที่มีมาแต่โบราณ บอกไว้ว่า วันไหนควรทำหรือไม่ควรทำอะไรบ้าง เชื่อเลยว่าคนไทยต้องเคยได้ยินวลีที่ว่า พุธห้ามตัด พฤหัสห้ามถอน กันแทบจะทุกคนใช่ไหมล่ะคะ เพราะคนไทยมีความเชื่อเกี่ยวกับวันและการกระทำบางอย่าง ทำให้ในตำรามีระบุไว้เลยว่า วันไหนควรทำอะไร และวันไหนไม่ควรทำอะไร วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความเชื่อกับวันทั้งเจ็ด วันไหนควรทำอะไรดีไม่ดีบ้าง วันแรก คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เป็นวันที่ร้อนแรง สมกับชื่อที่ว่าอาทิตย์ วันอาทิตย์จึงถือเป็นวันที่มีพลังอันแรงกล้า ข้อควรทำ ด้วยพลังอันแรงกล้าของความเป็นอาทิตย์ ทำให้วันนี้จะเด่นเรื่องเกียรติยศ ชื่อเสียง ความก้าวหน้าด้านการงาน วันอาทิตย์จึงเหมาะกับการเลี้ยงฉลองเลื่อนตำแหน่ง เลี้ยงฉลองตนเอง หรือผู้คนที่นับถือ จะยิ่งทำให้เรามีเกียรติยศและชื่อเสียงโด่งดัง และยังเหมาะกับการปลูกต้นไม้ ทำกุศลทาน จะทำให้มีอำนาจวาสนา และอยู่เย็นเป็นสุข ข้อควรเลี่ยง โบราณว่า ห้ามทำการสิ่งใด ที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ เช่น การย้ายบ้าน เพราะเชื่อว่าการย้ายบ้านวันอาทิตย์ จะทำให้เราย้ายที่อยู่บ่อย อยู่ก็อยู่ได้ไม่นาน ห้ามเดินทางไกล หรือออกนอกบ้าน โดยไม่จำเป็น ห้ามทะเลาะวิวาท หรือมีเรื่องบาดหมางกับคนรอบข้าง ห้ามเข้ารับการผ่าตัดหรือรักษาโรค ห้ามเสี่ยงโชคหรือเล่นการพนัน ห้ามรับประทานอาหารรสเผ็ดจัดหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ต่อมาวันที่สองคือวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันที่จะตรงข้ามกับวันอาทิตย์โดยสิ้นเชิง เพราะดวงจันทร์เป็นคู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์เป็นเทพเจ้าแห่งความงาม ความรื่นรม และอ่อนหวาน โบราณว่าเป็นวันที่เหมาะแก่การเริ่มต้นอะไรที่สวยงาม ความรื่นรม อ่อนหวาน และทรงเสน่ห์ เหมาะแก่การสวมใส่เสื้อใหม่ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ชีวิตก็จะรู้สึกแช่มชื่นไปด้วย ข้อควรทำ เหมาะกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เช่น สวมใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ หรือเปิดกิจการที่เกี่ยวกับความสวยความงาม จะช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคล และความรื่นรมให้กับชีวิต ไหว้พระทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตา และข้อควรเลี่ยง ไม่ควรเข้าเยี่ยมผู้ป่วย หรือไปงานศพในวันจันทร์ เพราะพลังของวันจันทร์เหมาะกับความเป็นสิริมงคลและความสุขสวัสดิ์ ไม่ควรตัดเล็บ เพราะจะทำให้เสียโชคลาภ ไม่ควรตัดผม เพราะจะทำให้เสียเสน่ห์ ไม่ควรทะเลาะวิวาท เพราะจะทำให้เกิดความบาดหมาง ไม่ควรปล่อยปลา เพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหล และไม่ควรเข้าป่า หรือเดินทางในสถานที่ที่อันตราย เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ วันอังคาร วันอังคารเป็นวันที่ร้อนแรง สัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ผจญภัย และความขยัน โบราณว่า วันอังคารเป็นดาวแห่งสงคราม ความดุดัน และความรุนแรง เชื่อว่า วันอังคารเป็นวันที่มีพลังแรง และอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง ความวุ่นวาย หรืออุบัติเหตุได้ ข้อควรทำของวันอังคาร เหมาะกับการออกรถคันใหม่ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ซื้อของมีคม เช่น มีด เหล็ก ลวด อาวุธ หรือเริ่มต้นทำกิจกรรมที่เสี่ยงและอันตราย จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดี และข้อควรเลี่ยง ไม่ควรสวมใส่เสื้อผ้าใหม่ และโกนจุกเด็กในบ้าน เพราะวันอังคารเป็นวันร้อน จะส่งผลให้เด็กเป็นคนอารมณ์ร้อน ก้าวร้าว ไม่สบาย และไม่ก้าวหน้า ไม่ควรขึ้นบ้านใหม่ เพราะอาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท หรือปัญหาในครอบครัวได้ ไม่ควรจัดงานมงคลสมรส เพราะอาจเกิดความไม่ราบรื่นในชีวิตคู่ได้ และไม่ควรไปงานศพ เพราะอาจทำให้ดวงตกได้ ต่อมาคือวันพุธ วันพุธเป็นวันที่รอบรู้ เฉลียวฉลาด และยุติธรรม โบราณว่า วันพุธเป็นดาวแห่งปัญญา การสื่อสาร การเจรจา เชื่อกันว่า วันพุธเป็นวันที่ดีสำหรับการเรียนรู้ ทำงานด้านวิชาการ และสื่อสารกับผู้อื่น ถือเป็นอีกวันที่พูดถึง บ่อยครั้งว่า พุธห้ามตัด แท้จริงแล้ว ความเชื่อนี้มาจากแต่ก่อนที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน มักตัดผมกันในวันพุธ จึงไม่อยากให้สามัญชนคนธรรมดา ตัดในวันเดียวกัน เพราะถือเป็นการเทียบเท่าอำนาจบารมีของท่าน ข้อควรทำในวันพุธ เหมาะกับการซื้อขาย ทำธุรกรรม หรือซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน ข้อควรเลี่ยง วันพุธ ถือเป็นวันรวนเร จึงไม่เหมาะกับการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่ใช้ระยะเวลานาน เช่น การเปิดร้านใหม่ การแต่งงาน เพราะเชื่อกันว่า หากทำไปจะต้องเลิกกันในอนาคต วันพุธเป็นวันแห่งการสื่อสาร หากแต่งงานในวันพุธ จะทำให้คู่บ่าวสาวมีจิตใจที่โลเล รวมไปถึงห้ามตัดทุกอย่าง ไม่ว่าจะตัดผม สระผม หรือตัดต้นไม้ วันต่อมาคือวันพฤหัสบดี โบราณว่า วันพฤหัสบดี เป็นดาวแห่งปัญญา ความรู้ ความสำเร็จ และโชคลาภ วันพฤหัสบดี เป็นวันแห่งการยกย่อง นับถือ เพราะตรงกับวันครู ข้อควรทำในวันพฤหัสบดี เหมาะกับการเข้าพบผู้อาวุโส เพราะวันนี้จะช่วยให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู เหมาะกับการเจรจาธุรกิจ เข้ารับตำแหน่งใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ หรือเปิดธุรกิจที่เกี่ยวกับการเพิ่มพูนความรู้ เช่น เปิดสำนักงานกฎหมาย เปิดห้องสมุด ข้อควรเลี่ยง วันพฤหัสบดี เป็นวันห้ามถอน ไม่ควรถอนต้นไม้ ถอนเสาเรือน หรือโยกย้ายสิ่งของสำคัญ วันศุกร์ โบราณว่า วันศุกร์เป็นวันที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรัก ความสวยงาม ความดึงดูดเสน่ห์ ศิลปะบันเทิง ความสุข และโชคลาภ เป็นเทพเจ้าของกิเลสและทรัพย์ วันศุกร์เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก ศิลปะ ความรื่นรม ความดึงดูด เสน่ห์ และความร่วมมือความสามัคคี ข้อควรทำ เหมาะกับการจัดพิธีมงคล เช่น พิธีหมั้น แต่งงาน จะทำให้ชีวิตคู่ สุขสมอารมณ์หมาย การขึ้นบ้านใหม่ จะทำให้ลูกเต็มบ้าน หลานเต็มเมือง การใส่เสื้อสีสันสวยงาม เดินทางไกล ก็จะรับโชค ตัดและสับผมวันศุกร์ ก็จะอยู่ดีมีสุข ส่วนข้อควรเลี่ยง ไม่ควรเกี่ยวข้องกับความโศกเศร้า ห้ามเผาศพในวันศุกร์ วันศุกร์เป็นวันแห่งความรัก หากเผาศพวันศุกร์ จะทำให้คนเป็นญาติเดือดร้อน ห้ามย้ายบ้าน วันศุกร์เป็นวันแห่งความสุข หากย้ายบ้านวันศุกร์ จะทำให้คนในบ้านทะเลาะวิวาทกันได้ ห้ามตัดผม วันศุกร์เป็นวันแห่งเสน่ห์ หากตัดผมวันศุกร์ จะทำให้เสน่ห์ลดลง และวันสุดท้ายคือวันเสาร์ วันเสาร์เป็นเทพเจ้าแห่งความทุกข์ระทม ทำให้คนที่เกิดวันเสาร์มักเป็นคนอดทน ดวงแข็ง มักเจอแต่เรื่องร้ายๆ แต่ก็จะเข้มแข็งกว่าวันไหนๆ ข้อควรทำของวันเสาร์ เหมาะกับการขายทรัพย์สินมีค่า จะทำให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ทวงหนี้ก็จะได้สมหวังดั่งใจ ดวงวันเสาร์เป็นวันดวงแข็ง การเข้าพบแพทย์หรือผ่าตัดในวันนี้ จะทำให้อยู่รอดปลอดภัย ชนะทุกโรคทุกภัย และยังเป็นวันที่เหมาะกับการปิดกิจการอีกด้วย ข้อควรเลี่ยง วันเสาร์เป็นวันแห่งความล่าช้า ไม่เฮง ดังนั้นหากทำอะไรที่เกี่ยวกับความยั่งยืนในวันนี้ จะได้ผลไม่ดี ห้ามเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ วันเสาร์เป็นวันแห่งโทษทุกข์ หากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจไม่ประสบความสำเร็จ ห้ามแต่งงาน ห้ามขึ้นบ้านใหม่ ห้ามไปงานศพ เพราะอาจทำให้ดวงตกได้ เรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล บางคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อเลยก็แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะคะ แต่ก็ถือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ทำให้เราได้เรียนรู้แง่มุมจากคนสมัยก่อนว่ามีความคิดกันแบบใด และเห็นได้ว่าความเชื่อและวัฒนธรรมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หากใครเชื่อแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะค่ะ ไม่เสียหายอะไร และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข มีโชคมีลาภคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ